นี่คือท่าช้างครับพี่น้อง ป้าบนนะครับ ชาวจีนมาเป็นทัวร์เลยครับ นี่คือท่าช้างโอ้โหพี่น้องเบิ้นะครับ เต็มครับมาเป็นทัวร์ครับ นี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านพ้นคือเดอะแกรนด์พาเลทครับโอ้โห วันนี้คนเต็มครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว วันนี้คนมาอย่างล้นหลามครับ อุโมงค์มหาราชพี่น้อง เกต2ครับ ลงมาแล้วครับ ว้าวเป็นชาวฝรั่งครับพี่น้อง นี่คือด้านล่างครับ เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาพี่น้อง FC นะครับ มาย่างเที่ยวส้มนะครับ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลายบ่อนะครับ โอ้โห งามด้วยพี่น้องอุโมงค์มหาราชดีครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับนี่ครับ กำแพงเมืองโบราณครับ อิฐสีแดงเนาะ ด้านนี้เป็นทางออกครับ ว้าว นี่คือทางขึ้นครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหคนเยอะมากครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับคนเต็มครับฟ้าดิครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับเนี่ยหอดพูนพี่น้องนะครับ ฟ้านี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทย มาเที่ยววัดพระแก้วครับ ด้านนี้ก็เป็นทัวร์ครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง เป็นชาวฝรั่งครับเต็มครับ นี่ครับพี่น้องเพื่อนนะครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ ว้าวนี่ครับพี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆครับ นี่ครับ ว้าว เป็นชาวต่างชาติครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับ นี่ครับ เป็นทัวร์ชาวจีนพี่น้องไปนะครับเป็นทัวร์จีนครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ป้านี่ครับ เนี่ยหอดพูนครับพี่น้องเป็นทัวร์ครับ ก็มีทั้งชาวฝรั่งเนาะนี่ครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับ นี่ครับ มาอย่างล้นหลามครับมืดฟ้ามัวดินครับพี่น้องนี่ครับ เหงาหอดพูนครับ โอ้โห ผมมารอบเลิกกับทุกเจอทุกใจหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เมืองไทยใครก็อยากมานะพี่น้อง นี่ครับ เข้ามาแล้วก็สุขเจอสุขใจหลายครับ ด้านนี้เป็นทางเฮาครับ เป็นทางเฮาส้มวัดพระแก้วครับ รวมทั้ง พระบรมมหาราชวังเนาะหรือว่าเดอะแกรนด์พาเลซครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายก็เต็มครับ เป็นมองหายทรงสางเซอร์สางครับ ทรงหรือว่ากางเกงครับเสื้อ ก็คือเสื้อครับเป็นภาษาบูไทยเนาะพี่น้องเป็นสาวฝรั่งครับโอ้โหพี่น้องนี่ครับ มามืดฟ้าโมดินครับนี่ครับ ฟ้าพี่น้องไปนะครับ ด้านนี้ก็เต็มครับด้านทางเฮาครับ เนี่ยหอดศาลหลักเมืองพี่น้องเนี่ยหอดพูนครับ ป้า พี่น้องนี่ครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับนี่ครับ ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับ เป็นทัวร์ชาวจีนพี่น้องนี่ครับเป็นทัวร์จีนครับ ป๊าด หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยอย่าหอดผู้พี่น้องหอดท่าสางครับโอ้โหนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านนี้ก็ทัวร์พี่น้องครับเป็นทัวร์ครับ นี่หาวนะครับนี่หาวครับ ปาติโทดีครับพี่น้อง งามเด้ครับ เดอะแกรนด์พาเลซดีครับ นี่ครับพี่น้อง อย่าหอดพูนครับ โอ้โห ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ มืดฟ้ามัวดินครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับ ปาติโทวันนี้ครับ ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์นี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ ได้มาแล้วก็ต้องเก็บภาพบรรยากาศอย่างเต็มที่เนาะฝาก FC ครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะ นี่ครับ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ โอ้โห ยาวหอดศาลหลักเมืองพี่น้องพูนครับ ถึงกระทรวงกลาโหมครับความยาวครับ ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยอย่างสวยงามพี่น้องนี่ครับ เพิ่นเซอร์ชุดไทยครับ โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะครับ มืดฟ้ามัวดินครับวันนี้ งามเด้ครับ แต่งชุดไทยอย่างงดงามครับว้าวนี่ครับ <laughs> สวยจริงๆครับ พี่น้องนี่ครับ อ๋อ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ โอ้โห แค่เข้ามาอยู่เมืองนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตหลายครับนี่ครับ ชาวต่างชาติเพิ่นก็ห้ามน้ำห้ามทะเลมาเนาะ มาชมความงามนะครับ นี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าด มืดฟ้ามัวดินครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าคลิปนี้พูดมากก็ต้องกราบขอโทษด้วยพี่น้อง มันอดไม่ได้เนาะ มาแล้วก็อดพูดไม่ได้ครับพี่น้องเอ้ย ถ้าพูดมากถ้าใครรำคาญก็ต้องกราบขอโทษนะครับ พี่น้องนี่ครับ ถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเตือนเด้อครับ FC เนาะ ทั้งสองฝั่งเฮ้านะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ก็ขอเพิ่มมาเทส้มครับแล้วก็มากราบไหว้ขอพรครับ เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับ ฮัลโหล <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เยอะจริงๆว้าวพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุขเจอเด้ครับพี่น้อง สุขเจอสุขใจร้ายครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้เป็นทางลงเนาะ อุโมงค์หน้าพระลานครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับอันนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับอ๋อนี่ครับ เป็นทัวร์จีนพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเป็นทัวร์ครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ ว้าวนี่ครับ มาเป็นทัวร์ครับ ว้าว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 นี่ครับพี่น้อง ใส่หมวกสีแดงครับ ยาวหอดพูนครับ เป็นทัวร์ชาวจีนครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ว้าวนี่ครับอันนี้เป็นเกรดโฟครับ เป็นเกรดโฟ ลงมาแล้วครับพี่น้อง อุโมงค์ติดแอร์ครับเย็นเจี๊ยบครับ นี่ครับ คนเต็มครับโอ้โห ว้าว งามเด้พี่น้องอุโมงค์ติดแอร์ครับ ใหญ่โตมโหฬารพี่น้องนี่ครับ ภาพกรุงเทพมหานครก็สวยงามครับนี่ครับ ว้าว ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับเป็นทัวร์ฝรั่งครับเป็น ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับเป็นทัวร์ฝรั่งครับ Welcome to Thailand นะครับเป็นทัวร์ฝรั่งครับโอ้โหพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เป็นชาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ เยอะจริงๆครับโอ้โห ว้าว ด้านนี้ก็เป็นทัวร์พี่น้องเป็นทัวร์ชาวจีนครับ เป็นทัวร์จีนครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็ทัวร์ครับเป็นทัวร์จีน ใส่เสื้อสีเหลืองครับพี่น้องนี่ครับ เป็นทัวร์ชาวจีนครับ ตอนนี้เยอะจริงๆครับที่อุโมงค์หน้าพระลานครับ ว้าว โอ้โหโอ้โหพี่น้องเอ้ย สุขเจอสุขใจร้ายครับ ว้าว คนเต็มครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ถ้าใครเข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับพี่น้อง Happy New Year นะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย Welcome to Thailand ครับ